J'suis dans, touche pas mon poche, hein. J'suis pas rappeur, non. J'fais que des couilles, ouais. Pour faire le cash, yeah. De la recherche, yeah. Jamais je pèse.
โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับในเวอร์ชั่นของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่ง ช่วงนี้มันก็ไม่มีเกมอะไรจะให้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire อาร์ วี ผมก็เบื่อๆไปแล้วนะครับก็เลยหันมาเล่นเกม Minecraft ก็แล้วกันนะครับผมนะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำมาหลายๆ อี พี กันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเอาชีวิตรอดยังไงนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกมาของเกม Minecraft นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการตัดไม้นั่นเองนะครับเราก็จะตัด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 ไปนะครับผมลืมบอกกับท่านผู้ชมไปนะครับว่า Minecraft ของผมเจ้าตัวนี้เนี่ยมันลง Texture Pack นะครับเป็น Texture Pack ภาษาไทยแล้วก็ Texture Pack ความละเอียดนะฮะคือความละเอียดอยู่ที่น่าจะหกสิบสี่คูณหกสิบสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะโอเคก็อาจจะแปลกๆนิดนึงกับสีภาพนะครับแต่ว่าผมชอบแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าตัดไม้มาแล้วแล้วเอ้ย ได้ยินเสียงอุ้ยนั่นไงว่าแล้วเพื่อนเก่านะครับผมนะมาทำการคราฟของกันเลยนะฮะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมงงๆแบบนี้โอเคได้ไม้มาแล้วนะครับอย่างต่อไปนะครับเราก็จะคราฟกล่องคราฟนะฮะเอ้ยทำไมมันหายากเลยนี่ไงโอเคครับมาได้แล้วหลบก่อน skeleton จะยิงครับ อ่ะอย่างที่สองที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือ pickaxe นั่นเองว้าวได้ pickaxe มาแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจจังเลยขุดเอ่อไอ้นี่ไปด้วย กล่อง craft ของเรานะฮะแล้วเราก็จะไปตามหาหินกันนะครับปึ๊บที่จริงมันก็มีเยอะแยะนะแต่ว่าตรงนี้มัน มันมืดเกินไปเดี๋ยวผมจะอาสำรวจดูแถวๆนี้สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่าเมื่อกี้ผมเห็นถ้ำอยู่แถวๆนู้นนะแต่ก็ช่างมันเถอะขุดตรงนี้ก็ได้มั้งเฮ้ย มันน่าจะมีแบบถ่านหินนะแถวๆเนี้ยเฮ้ยขุดไปครับผมนะ ขุดไปขุดไปขุดไปตรงนี้ขุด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 แล้วก็ขุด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 อย่างเดียวตอนนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าหินเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับผมนะตอนนี้นะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นดาบหินเอ่อ pickaxe นะครับหรือว่าไม่ก็ขวานหินนะครับเฮ้ย ผมรู้สึกเห็นเอ้ยเดี๋ยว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  อะไรแปลกๆนั่น อ้าวอันนั้นมันน่าจะเป็น อ่า ถ่านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลงไปดูแป๊บหนึ่งลงไปดูแป๊บหนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ด้วยนะฮะเราเจอถ่านตอนต้นเกมนะผมบอกไว้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากเลยมาทำไฟก่อนก็แล้วกันฮะ ปับนี่นี่ไงเจอถ่านด้วยนะฮะโอเคอย่างต่อไปนะครับผมว่าผมจะทำเป็นอ่าที่ขุดหินเลยนะครับมันจะได้แบบว่าสะดวกสบายเนาะเราก็ทำเตาเผาออกมาก่อนแล้วก็ทำที่ขุดที่ขุด เราคิดว่ายังจะไม่เอาจุดเกิดของเรานะตอนนี้นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของเรานะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยทำเลมันไม่ค่อยจะดีเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็หาถ่านไปเรื่อยๆนะฮะผมว่าผมจะสำรวจในถ้ำสักนิดนึงนะครับผมนะ นี่ไม่เจออะไรเลย แต่อย่างน้อยๆเมื่อกี้ผมก็เจอเหล็กครับผมแน่โอ้ยอุ่นใจจริงเลยเจอเหล็กแน่เจอเหล็กตอนต้นเกมนี่ผมบอกไว้เลยว่าเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะฮะโอเคขุดเหล็กไปนะฮะแล้วเราก็จะเอาเหล็กไปเผา อย่างแรกที่ผมจะทำคืออะไรน่าจะเป็นที่ตัดขนแกะนะ แค่ใช้เวลาในการเผาเหล็กแค่นี้ผมว่ามันใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานเลยนะแค่สี่อันเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะฮะแล้วเราเหลือเหล็กที่ยังไม่ได้เผาตั้งสิบเจ็ดอันนะฮะโอเคเราจะคราฟเป็นอ่านี่เลยที่ตัดขนแกะนะครับและเราเนี่ยก็จะออกไปสำรวจโลกกว้างกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขุดของพวกนี้ไปก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นฮะ โอเคได้มาแล้วนะฮะไปกันเลยออกเดินทางนะครับผมนะไปสู่โลกกว้างกันเลยนะอืม รู้สึกว่าดีๆอย่างเลย โอเคตรงนี้ใช่ไหมที่เราเกิดนะฮะเดี๋ยวขอครับไฟนิดนึงนะฮะเผื่อว่ามันจะมืดค่ำนะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเริ่มมืดละนี่ขอ mark จุดเกิดไว้ก่อนนะครับผมนะ จังหวะนี้กลัวอะไรล่ะมาสิอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาเยอะกันเกินมาเยอะกันเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 นี่เฮ้ยแน่จริงอย่าลุมกันสิเข้ามาทีละตัวเลยอ่ะขอแมงมุมนี่ก่อนเลยหมั่นไส้มานานละตีไปตายไปครับผมนะซอมบี้ขอให้มาทีละตัวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงแปลกๆนะแบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอไต่บล็อกก่อนขอไต่บล็อกก่อนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาพื้นที่อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหล่นนั่นไงว่าแล้วซอมบี้น้อยนะครับผมนะซอมบี้จิ๋วของเราเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันบั๊กยังไงไม่รู้เฮ้ยขอเถอะแม่น้ำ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  อือหือ ตายครับผมนะโอ้โห เอาชีวิตรอดวันแรกเราก็ตายกันเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาของของเราก่อนนะครับผมนะผมรู้สึกว่าผม mark ไฟไว้อยู่นะครับตรงนู้นไงไฟโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปตามไฟกันเลยนะครับผมนะ นี่อยู่ในน้ำนี่ไปซะเจ้าซอมบี้ตัวเล็กเออซอมบี้จิ๋วตัวนี้แหละมาเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของนะอุ๊ยโอ้โห creeper เฮ้ยเจออดีตไปว่าทำไมวันแรกทำไมถึงแบบว่ามันทุรักทุเลจังเลยเนี่ยขอเก็บของเอาไว้มาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิปล่อยให้โอกาสกันหนีบ้างขออยู่ในน้ำมันก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอยู่ในน้ำแล้วมันรู้สึกว่ามันจะแบบว่าซอมบี้มันจะเคลื่อนที่ช้าฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ขอต่อบล็อกก่อนก็แล้วกันนะปึ๊บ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 นี่ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะรู้สึกว่าเราจะปลอดภัยนะโอ้โหข้างล่าง creeper ก็มานะแต่ว่าของของเรายังเก็บไม่หมดเลยเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเขาข้ออ่าคิดว่าจะเอายังไงต่อนะฮะ ก็หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้รู้ซึ้งถึงแบบว่าเอ่อความโหดของเกม Minecraft แล้วนะครับว่าคืนวันแรกเนี่ยเออมันโหดร้ายจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับนะเราจะทำเป็นกรงไก่นั่นเองนะฮะเอาไว้เลี้ยงแบบพวกไก่นั่นเองนะครับอันนี้เราก็จะสร้างเป็นกรงไก่ก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ทำไปก่อนเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ คือเราเนี่ยก่อนที่เราไปตัดไม้เนี่ยมันจะมีเมล็ดฟักทองนะครับผมว่าผมเนี่ยจะเอาเมล็ดฟักทองมาปลูกแล้วก็จะทำเป็น เออฟาร์มฟักทองนะครับเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไก่นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็ขอทำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เนี่ยที่ขังไก่ก่อนเดี๋ยวผมนะมาที่ขังไก่ก่อนนะครับโอเค เจ้าตัวนี้เองเดี๋ยว เราจะทำเป็นแปลงผักเป็นอย่างต่อไปกันเลยนะครับผมนะเราจะทำเป็นแปลงผักเนาะนี่เริ่มขุดดินครับผมนะจังหวะนี้ขุดไปขุดไป แล้วก็ตักน้ำมาเก็บ ทำจนมืดจนค่ำอ่ะผมบอกไว้เลยจังหวะเนี้ยเก็บวางไป เฉาะหน้าดินครับจังหวะนี้เก็บเก็บ อ่าแล้วก็อันนี้ผมคิดว่าจะทำเป็น อาที่ปลูกต้นข้าวนะครับผมนะที่ปลูกข้าวนั่นเองครับแล้วก็เรามีที่ปลูกฟักทองเนาะแล้วก็หว่านเมล็ดลงไป เอาล่ะจังหวะนี้หว่านเมล็ดฟักทองครับผมนะขอครับมาก่อนปั๊บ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 แล้วก็เมล็ดฟักทองครับอยู่ไหนเอ้ยเมล็ดฟักทองนี่ไงเจอละ แล้วก็ปลูกไปเลยนะฮะ ชิป <coughs> ปลูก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 อืมอ่ะจับจับจับนี่ครับผมนะ เอาละแล้วก็ปลูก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 ดีมากเลยเฮ้ย จะบอกนะว่าเมล็ดเหลือไหม เหลือนะครับผมนะโอเคดีแล้วแหละเดี๋ยวผมจะเอาไปว่าล่อไก่เอาละหลังจากนี้ผมว่าจะมาตกแต่งแปลงสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีความสวยเลยป้าบแล้วก็เฉาะเฉาะหน้าดินไปชึบ นี่โอเค แค่นี้นะครับผมนะแปลงของเราก็สวยสดงดงามนะครับผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแบบว่าอาหารก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาหารมันไม่มีเนาะ โอเค เราจะทำอะไรต่อดีผมต่อไปคิดว่าจะสร้างที่พักอาศัยนะครับผมนะ ทำไมเดินช้ากันจังเลยนะฮะแต่ละตัวอ่ะมาเล่นไปกินนี่มีความรักเข้าไว้จิ๊บ ได้เวลาฮีโร่วิ่งออกจากกรงจิ๊บเฮ้ยขอเก็บเลเวลก่อนก็แล้วกันฮะแคบแคบแล้วก็ ถือเป็นรั้ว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 อยู่ตรงนี้ไงโอเค วิ่งออกจากกรงจิ๊บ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 เฮ้ยมาติดอะไรตรงนี้เนี่ยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าจะหาที่พักนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะฮะมันโล่งแจ้งกันเกินไปเนาะ ตกกลางคืนแล้วก็มาปักไฟสิครับเดี๋ยวซอมบี้จะเกิดปักไปนี่เฮ้ย ค่อยๆปักไปครับนี่จังหวะนี้คือปักไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวถ้าแบบว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเก่าจากอยุธยา ขอ นอนก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บโอเค นอนก่อนก็แล้วกันรู้สึกว่าอุ่นใจนะครับ ตื่นเช้ามาก็จัดการกับแม่มดเลยจัดการกับแม่มดเลยนี่อุ้ยอุ้ยนี่เอาอะไรมาให้ รู้สึกว่าเราจะน่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราต้องโดนยาพิษขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โหยี่สิบห้าวิ ตายไหมเนี่ยเราจะตายไหมเนี่ย โย่สุดท้ายเราก็ไม่ตายโอ้ my god จอนจอนชาวไร่คนนี้มันช่างแบบเก่งจังเลยนะฮะมันไม่ตาย ให้อย่างน้อยๆขอก็ขอกินเนื้อกันก็แล้วกันนะฮะ เอาล่ะกินเนื้อกินเนื้อ เราหิวมาหลายวันละยำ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 โอ้ยอร่อยครับผมนะทำให้เราเนี่ยมีแรงในการฮึกขึ้นสู้วันต่อไปกันเลยนะฮะ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยได้จองที่ที่หนึ่งเอาไว้แล้วนะครับนั่นก็เป็นที่อ่าตรงนี้เลยนะครับมันจะอยู่ข้างล่างของที่เลี้ยงไก่ตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับแม่น้ำเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นที่ตกปลาด้วยอะไรประมาณนี้มันอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ผมคิดว่ามันก็ อ่าถ้าเราตกแต่งให้มันดูดีอีกสักนิดนึงเนี่ยรับรองว่ามันน่าจะอยู่ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเริ่มในการแบบว่าตกแต่งกันเลยนะครับไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับผม เฮ้ยในที่สุดบ้านของเราก็เสร็จสักทีนะฮะอาจจะเป็นบ้านที่ทุเรศไปนิดนึงแต่ผมก็ตั้งใจทำนะฮะมา เราจะมาตกแต่งหน้าบ้านนิดนึงนะฮะ ให้น้ำมันทำลายหญ้าไป ชึบ อืมเอ้ยทำไมมันบั๊กไว้เนี่ยเจ้าต้นนี้เนี่ย เฉาะทิ้งเลยนี่หน้าบ้านเราต้องแบบว่าไร้หญ้าชึบเราเป็นคนสะอาด ผมจะปลูกต้นไผ่สักแถวๆนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อมันโตเนี่ยเราจะเอ้ยเกินไปนะ อุ้ยเจ็บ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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อะไรกันเนี่ยอาศัยอยู่หน้าบ้านคนอื่นแล้วก็ยังทำตัวนิสัยไม่ดีอีก เดี๋ยวขอดูก่อน เอ้ยมันมีหอกมันมีหอกมันมีหอก ถอยก่อนถอยก่อน อันนี้ก็เป็นภายในบ้านของเรานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนนะครับ ปลูกข้าวไว้ก่อนชึบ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 อ่า สิ่งที่เราทำมันก็ได้ผลิดอกออกผลมา ถ้าอย่างต่อไปนะครับเราก็จะมาเก็บไข่ไก่เราจะมาลุ้นกับไข่ไก่นี้อีกแล้วนะครับว่ามันเนี่ยจะได้ฟักเป็นไก่กับเราหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ฟักนะครับโอเค สรุปว่า ไข่ไก่พวกนี้ ก็ทุบทิ้งแบบธรรมดากันไปเลย ดาย่าไปก่อนนะครับผมนะโอเคเราจะออกจากตรงนี้นะฮะ แผนการในวันแรกของเราก็รู้สึกว่ามันจะวุ่นวายสักนิดนึงนะฮะแต่เราก็ทำมันได้ ดีอยู่นะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ อี พี แรก เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับ Minecraft อี พี แรกนะครับผมนะ อี พี ที่สองนะครับใครอยากจะให้ผมสร้างอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมนะเผื่อผมจะสร้างได้นะครับก็เอาเป็นว่าอ่าพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมจุกรู